ทหารทหาร อาน้ามาหาปลาเลยเร็ว ไอ้ไอ้พวกควายแม่งเล่นกันเล่นอยู่ได้ฮะ
เอ้ย มึงลองสองขาไป
จับมันกดหัวแช่น้ำเลย เฮ้ยให้มาให้มาเฮ้ยให้มาเอาพวกเศษหญ้าขึ้นนะเว้ยไม่ได้มาเล่นน้ำไม่ใช่น้ำตก ภารกิจของพวกเราวันนี้ก็คือรื้อผักครับ รื้อหญ้า เพราะน้ำมันท่วม ทหารลิคิมผัก
โอ้ โอ้
ไม่รู้เขาทะเลาะอะไรกัน
ใครวะ
น้ำมันเขาหมดปะ
ฮะ
น้ำมันเขาหมดปะ
เนี่ยน้ำไหลแค่มือ
เขาด่าใคร
ลา กันเองอะ
ทำไมครับเหยียบเหยียบน้ำใส่เหรอ
ฮะ แม่งเกาปากได้น่าเกลียดมากมึงไอสัตว์
ไม่เหยียบไม่เหยียบน้ำใส่เหรอเมื่อกี้
ฮะไม่ได้มีใครเหยียบน้ำ
ทำไมเขาด่า
น้ำมันหมดมั้ง
แล้ว กล้าเดินมางู้นนะ
น้ำ เดี๋ยวจะเดินมาอยู่
นี่ลุยน้ำ
ไอ้ยมึงเหยียบนิ้วกู เฮ้ยเหยียบนิ้วกูในน้ำไอ้สัตว์
ขึ้นไม่ได้หรอกมันหนักเลย
รองเท้าบูทอะ
ขึ้นได้แค่นี้แหละ
จะปล่อยมันเนี่ยให้ตรงนี้มันไหลสะดวก มันแล้วมันจะไม่ไม่ไม่ลงไปที่ท่อนั่นไง ไอ้สัตว์เอ้ยเฮ้ยมันจะก้อนหิน
รักใครกลมเกลียวกันเหลือเกินพวกมึง
ไอ้แม่ง
ต่อไปใครจะเป็นผู้นำ
เนี่ยมึงทำไปให้โล่งเลยเนี่ย
เฮ้ยผู้นำก็ต้องตีกอล์ฟตีกอล์ฟไปเนี่ย
กูตีกูเล่นอันนี้เป็นด้วยแบดมินตัน
ดีหลังไม่กระแทกหินเลยฮะ
ไม่มีเลย นี่น้ำเอาหูไอ้สัตว์นะ
เฮ้ยตรงเนี้ยเอาขึ้นเนี่ยเฮ้ย
ยายมันก็เป็นอะไรอยากดูอ่ะ
น้ำมันเขาหมด มึงจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยกับเขาเนี่ย
ดูความไหม อ๋อให้คนเรียกเพื่อน
เออ
เฮ้ยจะพับตรงนี้ขึ้นดิ
เฮ้ยช่วยกันช่วยกันเอ้ยพวกหาซึมเหรอ
เร็วดิ
เจดไปดึงตรงนั้นขึ้นก็ได้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเจดถึงคาดแล้วเว้ย เห็นไหมจับคาดมาน่ะ ถึงคาดแล้ว
ม้วนขึ้นมา เอ้า
เอารวมพลังรวมพลัง
อ้าวอ้าว ไป
อ่ะพี่หลบผม
พี่หลบผมเลยพี่ทุกคนหลบผม
อ่ะ อ่ะ
เฮ้ยมันหนักนะเว้ย
หลบเออเนี่ย
กูยกยังไม่ไหวอ่ะ
รองเท้าอ่ะฮะ รองเท้าตาวิวน่ะ
โอ้ย
มีอะไรเกินมนุษย์เจ็ดปะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ยอดมนุษย์เจ็ด เอาปลาไปกินเหรอ
เอามา
เล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้วเริ่มเล่นกันแล้ว
ทนทนทน
เริ่มจะไม่ทำงานกันแล้ว
เฮ้ยรองเท้าใครวะเอามาดิ
ไปแล้ว
เดี๋ยวแม่งสั่งพุ่งหลังเลยพวกมึงอะ
เยอะอร่อยเนี่ย เดี๋ยวไปเสิร์ฟประกาศเนี่ย
ไอ้เจดรองเท้าอีกข้างนึงอะ
ไม่รู้
มึงทับอยู่ตรงนั้นอะ ฝั่งขวามืออะ ขวามือขวามือ ฮัลลาตรงนี้นะนั่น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 แถวๆนั้น
โอ๊ยเหยียบน้ำ ง่าย
โอ้โหเหี้ยแรงชิบหาย
เฮ้ยมึงก็ไม่ดันช่วยมันเลยเลย เออมันมันอยู่ใกล้ๆคาดนะ
เนี่ยน้ำมันอย่างเงี้ยเมื่อคืนเนี่ย
ไอ้ฮาม
เฮ้ย
นี่โทรศัพท์ไอ้อาร์ม
พังวะ
ตูดไม่ได้ปิด
เฮ้ยเดี๋ยวตกน้ำ
มึงปิดตูดหน่อยดิ
เข้าหน้าจอเนี่ยน้ำอ่ะ วิ่งอยู่ฮะ กลับแล้วเฮียเอ้ยพังแล้ว
ดับหาอะไรตูดต้องปิด
ถอดแบตเลยถ้าโดนน้ำมันถอดแบตเลย
ของกูคงกลับไปคงจะได้ถอดแบบเหมือนกันแหละ
เฮ้ยก้อนหินก้อนใหญ่มาจากไหนเนี่ย
เดี๋ยวข้าวกินกัน
เชื่อกูหามนี่
เฮ้ยช่วยหลังกองทัพเรือเลยเพื่อน อ่ากองทัพเรือครับกองทัพเรือ
เห็นไหม
เฮ้ยหันหน้านาวิกโยธินมาดิ ต้องถ่ายอย่างนี้นาวิกโยธินถ่ายดิถ่ายดิถ่ายดินาวิกโยธิน
เย้ย นั่นแหละชัดแล้ว
อันแน่
เฮ้ยขึ้นขึ้นนี่เห็นหน้าเลย
อันแน่
นี่นี่นาวิกโยธินของแท้
ฐานถือปืนนะฐานยาม
เฮ้ยมาดิเจ็ด
เฮ้ยเอาตะข่ายมาหน่อย
มึงยำ มึง มึงยำส้นตีนอะไรของมึงเนี่ย
ช่วยยกอันนี้นี่ ต้นใหญ่ ขึ้นมาจากไหนวะ ยกมานี้
พวกมึงวางไปตรงนู้นไม่ใช่เหรอ ใช้กูอีก อ่า
แม่ นี่แหละ ไม่พี่เอาไอ้นี่ดีกว่าตะแกรงพัดลมอ่ะนั่นน่ะ แค่ตัดน้ำ
อยู่สายใจหัวใจของคนเป็นคนที่มีสุขยิ่งใหญ่ ไม่ได้ใคร
ไอ้เหี้ยต้นไม้ล้มเลยเห็นไหมเนี่ย
แต่ใคร
เอ๊ะโชว์ต้นไม้ล้มดิ
นี่ต้นไม้ล้มเห็นไหม
เออ
ลมแรงจัดต้นไม้ล้มเลย
ล้มเลยเหรอ
ทำให้ใจ เฮ้กว่า
อะไร
ชีวิต
ฮะ
เต้เต้เต้มาดูดินี่งูอะไรเนี่ยมาดูดิ
ฮะ
ตัวดำเนี่ยมาดูดิ
งูไง
งูตัวเล็ก
เว้ยมึงเอามันหนีไป
มันงูอะไรดูดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ดำน้ำลงไหม
ตัวนิดเดียว อย่างตัวนิดเดียวเนี่ยแต่มันงูเลยแหละ
แล้วใครจะจับอ่ะไอ้บ้า
งูอะไรอ่ะ
ไหน
เนี่ย
ไหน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 งู
งูอะไร
โอ้ย งูดินเจ้าที่ อย่ายุ่งกับมันนะเว้ย
มึงรู้ได้ไง
งูดินเดี๋ยวจะหากูไม่บอก
กัดตายเลย
งูดินไอ้เหี้ยเชื่อดิ
กัดตายเลยนะเว้ย
อ่ายี่หายกัดอยู่มันก็เทพอะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อนี่เหรอ
ทุบสิเหี้ยทุบ
พูดทำไมเจ้าที่นี่เหรอ
ไอสัตว์งูดินเจ้าที่นี่หมายถึงแบบโอ้ยมันเหี้ยเจ้าที่เรา
ไอ้เหี้ยงูตัวเล็กๆแม่งยังกลัว
ตายแล้ว ทุบ
เอาลงท่อไป
กูบอกให้ทุบ
ทำไมอ่ะ
เอามันลงท่อดิฮะทุบทำไมวะ
ยังไม่ต้องกดอีกเออไปแล้ว
จะถอยกลับทำไม
เล่นเลยเล่นเล่นงูดินเจ้าที่
เป็นไร
โอ้โห
อ้าว งูเหลือมใหญ่มาจากไหนไม่เกี่ยวเจองูดินเจ้าที่เองถอยมาเถอะ
และไอ้อ่างอ่ะกลัวงูดินเจ้าที่ปะ
เยอะ
ทำไมเรียกงูดีเจ้าที่
อ้าว
ก็มันอยู่ในดินไง
นี่เขาพูดว่าศัพท์คำศัพท์แบบมึงใหญ่ไปเงี้ยมึงไปอีกจังหวัดนึงอ่ะมึงเจอเจ้าที่เขาเรียกงูดินเจ้าที่อย่างนั้นแหละ
อ๋อมันเป็นคำพังเพย
เออ
เอ้ยไม่มีการศึกษาสูงก็ไม่รู้เรื่องนะเนี่ย ทำไมบ้านนอกจริงๆก็ไม่รู้เรื่องเนี่ย
มึงจะใหญ่ไม่ได้บอกมึงข้ามถิ่นไปมึงไปแบ่งในถิ่นเขามึง
ใช่ไหมเฮ้ยทำไมบ้านนอกจริงๆก็ไม่รู้เรื่องนะเนี่ย
งูดินเจ้าที่แน่ งูดินนี่ตัวเล็กกว่า แต่เก่งกว่า มันเป็นงูเหลือมงูหลามงูจงอางอะไรกันช่างเถอะ
ครับ เอาเดี๋ยวไปสตาร์ทรถให้เขาก่อน
รถอะไร
ไม่รู้
ฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะ จับให้หน่อย
ถ่ายถ่ายอันถ่ายถ่ายต่อ
ถ่ายอยู่ปะเนี่ยถ่ายต่อ
อย่าหยุดอย่าหยุด
ถ่ายอยู่ปะถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ถ่ายต่อ ครับ
นี่ครับน้ำท่วมยังไม่พอครับต้องไปช่วยคนบนบกอีก
ไอ้ดูถ่ายเขาจะเตอตารถดิ
เราไม่ถ่าย
เฮ้ยถ่ายเลยถ่ายเลยมันกำลังสตาร์ทเลยจริงๆไง เฮ้ยมันถ่ายพี่เอ้ย
ฮะ เขาไม่ถ่ายแอบถ่ายเขาเนี่ยเหรอเดี๋ยวเป็นเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนมาท่าอีก
ว่าเนี่ยมันเลวร้ายกว่าเดิมให้มึงเรียกว่านี้ขึ้นนี่เนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบ ไม่น่าดูแล้วอ่ะ ว่าพลเรือนอยู่นี้ก็ดีอยู่แล้ว เฮ้ยอย่าไปถ่ายจะเรื่องนี้เนี่ย
ฮะ
อย่าไปถ่ายเรื่องเวลามันลงเฟซบุ๊กไปให้มันน่าสงสาร
เอาไอ้เหี้ยก็น้ำเนี่ยถ่ายน้ำให้ดูถ่ายให้เรื่องหาอะไร ดูน้ำมันไหลระดับน้ำมัน นี่แม่น้ำโขงเลยวะ
เดี๋ยวกูไม่ใช่นะช่วยเขาเขาต้องไป
เอาเอาเอาไปไปด้วย หยุดยังไงเนี่ย